สองเทคนิคพูดในที่สาธารณะให้คนตั้งใจฟัง และทำตามในสิ่งที่เราต้องการครับ หากวันนี้นะครับ คุณคือคนที่จะต้องไปพูดให้ความรู้แก่ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุม การบรรยายต่างๆนะครับ แล้วคุณไม่เคยที่จะทำแบบนี้มาก่อน ให้คุณดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบ และคุณจะได้เทคนิคดีๆทำให้คุณมีความกล้ามากขึ้น พูดได้ตรงประเด็นมากขึ้น พูดแล้วคนเข้าใจง่ายขึ้น พูดแล้วคนน้อมที่จะทำตามคุณครับ หลักๆนะครับในการพูดเราควรที่จะพูดสองสิ่งนี้ สิ่งแรกก็คือปัญหาที่คนที่เขาฟังคุณประสบพบเจอหรือเป็นอยู่ครับ ดังนั้นนะครับก่อนที่คุณจะไปพูดเนี่ย คุณควรศึกษาข้อมูลดีๆว่า ผู้ฟังของคุณคือใครทำอาชีพอะไร เขามีปัญหาอะไรครับ เพราะถ้าเรารู้รายละเอียดเกี่ยวกับเขา เราจะสามารถพูดปัญหาของเขาได้อย่างชัดเจน เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเรื่องนั้นๆไม่เกี่ยวกับเขา เขามักจะไม่ฟัง ดังนั้นนะครับ เราอยากให้เขาฟังเนี่ย เราต้องพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขา หรือเป็นสิ่งที่เขาประสบพบเจอ เป็นปัญหาของเขานั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับก็คือ วิธีการแก้ปัญหา เมื่อเราพูดถึงปัญหาแล้วทำให้เขาสนใจแล้วทำให้เขาหยุดฟังแล้ว เราต้องพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาด้วยครับ เพราะคนนะครับเมื่อฟังปัญหาแล้ว เขาคิดว่าตรงกับเขา คิดว่าใช่ เขาก็อยากไปต่อครับ เขาก็อยากรู้ว่าเมื่อเขามีปัญหานั้นแล้ว เขาจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรครับ ให้เราเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับเขาครับ ถ้าเราพูดได้สองสิ่งนี้ครับ รับรองเลยครับว่าคนที่ฟังคุณเนี่ย เขาจะตั้งใจฟังคุณ เขาจะมีสมาธิจะฟังคุณ และถ้าคุณพูดได้ดี พูดได้ตรงประเด็น เขาจะน้อมทำตามในสิ่งที่คุณต้องการครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนคุณ และคนที่คุณรักด้วยนะครับ